สวัสดีครับพบกันกับผมสุทัศ ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางเนาะครับเฮาพ้อกันมื้อนี้ตามสัญญาครับลำเพลิน G minor ตอนที่สองนะครับเคียงสายกันเลยครับผม D G D ครับสายล่าง D สายสอง G สายสาม G ขันมันย่านเฮาก็เคียงขึ้นขันมันเคียงเฮาก็เอาลง D D G D สายล่าง D สายสอง G สายสาม D ครับ หรือ เลซอนเลครับผม ผมสิ ขอเล่นน้ำร่องไปก่อนจักรอบนะครับ ประมาณนี้นะครับ <coughs> มาบาทที่นี่เฮามาเอาตัวโน้ตกันครับผมเฮาเคยได้ยินแต่โดนแล้วเนาะครับ <coughs> ขอโทษครับ กินน้ำฮ้อนแต่เช้าคอแห้ง แถวแรกครับ ผมจะแบ่งออกเป็นสองต่อสองท่อนนะครับ ท่อนแรกแถวแรกครับ ซอนมีลาโดมีเลสองเถื่อครับ ลงขึ้นลงครับ ซอนมีลาโดมีเล ครับต่อไปแถวที่สองครับ มีโดเลลา โด เล ลาเข้ามาใส่สายสามเอ้ยสายสองช่องที่แปดครับ เป็นท่อนฝึกได้ดีมากๆนะครับมีโดเลลา ต่อไป โดเรมี ต่อกันเลยครับ โดเลลา แล้วก็จังค่อยมาลาสายหนึ่ง ต่อกันที่เป็น ครับ เข้ามาฝึกนำกันเนาะครับมีโดเลลาโดเลมีโดเลลา ครับ ต่อไปแถวที่สามครับ ลาเลลา โดลาซอนมี เอาไหมครับลาเลลาจับไปเลยครับ โดลา ซอนมี แล้วก็ต่อด้วย ลามีซอนโดเลมีเลลาซอน ต่อไปแถวที่สี่ครับ ซอนลาทีลา ฟาลา ดีดฟ้าตบลา ดีดเทียเดียวได้โน้ตสองตัวครับ แล้วก็ทีเล่ เป็นท่อนฝึกได้ดีมากๆนะ แถวหนึ่งแล้วแถวสอง ครับเอาไหมครับ ฟาเลมี ครับเอาแถวสี่ไหมครับ เป็นท่อนฝึกได้ดีมากๆนะครับต่อไปเฮ้า มาทบทวนหนึ่งสองสามสี่ครับ เอาไหมครับ ครับต่อไปเป็นท่อนที่สองแถวแรกครับ เลทีลา แบบเก้าครับ ฟาลาทีเล่ ดีดฟ้าตบลา แล้วก็ดีดเล่ตบ เออดีดที่ตบเล่ ฟาเลมี ครับมันก็จะเป็น ครับต่อไปแถวที่สองครับ ครับ เลที เลแต๋ว แต๋วนี่คือลาที่วันดอก ขันเฮาเฮ็ดซ่าๆมันสิเป็น เอาเอาเอาสำเนียงมันสิเป็นเลทีเลแต๋ว แต๋วนี่คือล่ามาที่ ดีดดีดล่าตบที่ นี่คือแต๋ว ครับเอาไหมครับเลทีเลแต๋ว เลทีลาแต๋ว เลทีเลแต๋ว เลที เลแต๋ว ครับต่อไปฟามิเล ฟามิเล ลงขึ้นลง แล้วก็ฟามิโด เอาไหมครับฟามิเลฟามิโด ฟามิโด เลซอน เลซอน แล้วก็ดีดซอนตบล่าครับ ต่อกันมันจะเป็น เล โดเล แต๋ว ครับ เข้ามาเอา แถวหนึ่งกับแถวสองต่อกันนะครับ ครับ ต่อไปเป็นแถวที่สามครับ ซอนลาลาซอนมีลาเลลาโด ซอนลาลา ซอนมีลา เลลาโด เขาจับล่าไว้เลยครับ เล ลาโด ครับมันก็สิเป็นแถวแถวสามนะ ครับเอา หนึ่งสองสามต่อกันครับ ครับต่อไปแถวที่สี่ครับ เลลาโดซอนลามี จับนี่คือเก่าครับ เป็นการฝึกจางนิ้วเนาะครับให้เฮา เอานิ้วซี่ ถอยมาข้างหลังแล้วก็จางจังสี่นะครับเป็นการฝึกนิ้วฝึกจางนิ้วนะครับเลอันนี้เฮาจับจับล่าไว้ครับ เลลาโดอืม เลลาโด ซอนลามี เลลาโดซอนลามี ซอนลามี ลามีซอนมีเลโด ลามีซอนมีเลโดอีกเทียหนึ่ง ครับ มาที่นี่เฮามาทบทวนหนึ่งสองสามสี่ครับ เอาไหมครับ บัดที่นี้ เฮามาทบทวนทั้งหมดเลยครับ กะประมาณนี้นะครับ ให้เฮาฝึก <coughs> ขั้นแรกคือผม เอาตัวโน้ตไว้ อยู่ แสดงความคิดเห็นหม่องตอบคอมเมนต์นะครับให้เฮาแคปหน้าจอแล้วจดเอา เฮาสิท่อง ก็ดีนะครับ ซอนมีลาโดมีเล มีโดเลลาโดเลมีโดเลลาเลลาเลโดลาโดลาซอนมีลามีลา ลามีซอนโดเลมีลาซอนซอนลาทีลาฟาลาทีเลฟาลามีฟาแต๋วนะครับฟาแต๋วที่แต๋วเฟลามีขันเฮาบ่ทองเป็นตัวโนนเฮาก็สิเป็นน้อยหน่อยน้อยน้อยหน่อยน้อย น้อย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  ครับ เฮาฟังดูๆครับท่อนนี้เฮาทุกคนเกือบฟังฟังได้ฟังเกือบทุกคนทั้งแต่ว่าการฝึก สิฝึกยากยากจักหน่อย เพราะว่ามันเป็นคำเว้า มันเป็นคำร้องนะครับ ซอนมีลาโดมีเล มันบอกง่ายๆว่า เฮาเคยได้ยิน กับที่มาทองโน้ตมันก็เป็นแค่ขัดกัน ซึ่งบางคนอาศัยการฟังดูๆก็ไหลไปเลยก็ได้ อันนี้บ่แม่นเป็นการสอนนะครับ ฟังดูๆ เป็นการส่วนกันมาฝึกเป็นการฝึกร่วมกันเป็นการแชร์ประสบการณ์ ครับเฮาฝึกไว้มือละเล็กละน้อยมือละแถว ให้เฮาฟังหมอลำเพลินดูๆนะครับ ฟังให้ขึ้นใจเลยล่ะ จังซอนมีลาโดมีเลเนี่ยนะครับ ครับ เอาจักสองสามเที่ยวครับแต่ละแถว จังตัวนี้บางท่านหลายๆท่านอาจสิบ่ทันได้เคยฝึก ครับผู้เป็นแล้วก็ผ่านไปผู้บ่ทันเป็นเฮาก็ว่าฝึกไปนำกันครับ มีโดเลลา มันก็สิตัวเดียวกัน นั่น อย่างน้อยๆก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆจากผมเพื่อนร่วมทางนะครับ ค่อยๆฝึกเอาครับว่ามีผู้ใดเป็นมาแต่กำเนิดครับ อาศัยการจำของครูบาอาจารย์อยู่ใน YouTube นะครับ บ่ได้ไปไหว้เพิ่นฮอดเฮียนฮอดซ่านเพิ่นสอนใน YouTube แหละครับ ผู้ใดเห็นแล้ว ได้ฝึกแล้วเป็นแล้วก็ผ่านไป ผู้บ่ทันได้เป็นเฮามาฝึกนำกันเนาะครับ ถ้าวิดีโอของผมถูกใจเฮาก็กดถูกใจกับการกดติดตาม การกดติดตามสิมีประโยชน์ตรงที่ว่า ถ้ามีวิดีโอใหม่ๆออกมาก็สิมาเข้าโทรศัพท์ของท่านเลยนะครับ ผมบอกไว้ก่อนว่าบ่แม่นเป็นการสอนนะครับ เป็นการแชร์ประสบการณ์ เป็นการส่วนกันมาฝึก เป็นการแบ่งปันเท่านั้นนะครับพอเป็นแนวทางครับคันเฮาอยากฝึกแท้ที่จริงเข้าไปนั่นเข้าไปใน YouTube เลยครับ หาครูบาอาจารย์หลายๆท่านผู้เพิ่น เป็นแล้ว สอนมีแต่ผู้สอนดีๆ ผมก็เอามาในน้ำเพิ่นแหละครับนำครูบาอาจารย์อยู่ใน YouTube ผู้เห็นนำกัน เป็นแล้วก็ผ่านไป ผู้เป็นเฮามาฝึกนำกันครับ โชคดีครับ